ศิลปะคือจิตวิญญาณของมนุษย์ เป็นการแสดงออกด้วยความภาคเพียรและพยายาม ของ มนุษย์ ในแต่ละ ยุคแต่ละสมัย เข้าไปข้างใน
ยังเห็นอยู่ว่างั้นเถอะ
ยังเห็นอยู่ฮะตอนนี้เห็น
อืม
แล้วก็ข้างๆศาลเนี่ย ถัดมามันจะมีพระพุทธรูป
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเขาได้รื้อทิ้งไปแล้ว ก็เลยว่าโอ้ตรงนั้น คงเป็นที่สาบานสมัยก่อนเช่นเวลาที่จะบอกว่าเอาให้เบิกความ
อืม
จะต้องพูดจริงนะ
ครับ
ให้ไปสาบานเลยกับพระพุทธรูป
พระพุทธรูปนี้ถ้าปัจจุบันนี้จะอยู่ตรงประมาณไหน
อยู่ตรงระหว่างกลาง ศาล แล้วก็มาเป็นพุทธรูป
ประตูเมือง
แล้วก็ข้ามถนนมาก็จะเป็นเรือนจำนึกออกไหมฮะ
อื มอ่าใช่
จะอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
ระหว่างโรงเรียนและเรือนจำ
อืม
เป็น ทีนี้นานเข้านานเข้าพระพุทธรูปก็เลยผุพัง ก็เลยหายไป
อืม
ผมมีเกร็ดความรู้จะเล่าให้ฟังว่า มีครั้งหนึ่งนะฮะนักโทษแหกคุก
ครับผม
เพราะเรือนจำจังหวัดสกลนครเนี่ย ฐานน่ะมันเป็นไม้เขาเอาไม้เนี่ยมาปู
ครับ
บังเอิญ ช่วงระหว่าง ถนนนะมันจะมีถนน ซอยเล็กๆเข้าไปที่เรือนจำแล้วก็
ครับ
ถัดมาก็จะเป็นพระพุทธรูปที่ผมว่านี่แหละ ตรงนั้นมันมีโพรงเรือนจำนะ ไอ้นักโทษคนนั้น
อืม
สงสัยมันคงใช้เวลาหลายเดือนค่อยขุดงัดเอาตรงฐานของเรือนจำ ตอนเช้ามันโผล่มาพอดี ชาวบ้านเขาเห็น เป็นผู้หญิงเขาบอกนักโทษแหกคุกนักโทษ
อืม อืม
ไอ้พวกผู้คุมซึ่งอยู่ตรง หอคอยอ่ะ
ครับ
เขาเห็น ก็เลยวิ่งลงมาจับตัวได้
อืม
โอ้เพราะว่าทำไมมีผู้หญิงคนนั้นก็คง
<laughs> ก็หายไปละ
ไม่รู้ตายไปแล้วล่ะ
อ๋อ
คงจะหายไปแล้ว
อืมครับ
ก็แสดงว่าสมัยก่อนนั้นก็เรือนจำมันก็เริ่มผุพังมาแล้วนะฮะปัจจุบันนี้ก็
ครับ
เป็นเรือนจำร้างก็เห็นว่าจะทำเป็น
ครับกำลังจะปรับปรุงอยู่ครับ
ปรับปรุงจะวาดภาพใส่แล้วก็ปัจจุบันนี้เรือนจำนี่ ปัจจุบันอยู่ที่นาห้อยใช่ไหม
ครับโรงเรือนจำใหญ่ สีสิน งามแผ่นดิน ถิ่นสกล ครับ
ที่คุณปู่วงก็มากับนายฟุ้ง
ครับ
ฟุ้งระสานนท์ระสานนท์ก็คือนามสกุลของพระยุติกรดำรงสิทธิ์
ครับ
ท่านนามสกุลระสานนท์ นายฟุ้งนี่เป็นญาติแท้ๆกับพระยุติกร
ครับ
นะ ส่วนปู่วงนี่เป็นเพื่อน ก็ มาตั้งรกรากอยู่ที่สกลนคร
อืม
บ้านเดิมจริงๆของคุณปู่ผมนะก็คือ บ้าน ซึ่งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลสกลนคร
โอ้ครับ
แล้วก็รั้วด้านหนึ่งก็ติดโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูล
อืมครับครับ
เป็นบ้านเลขที่1นะฮะของจังหวัดสกลนครด้วย
อืม โอ้ ว้าว
พื้นที่ประมาณ1 ไร่กว่า
ครับโอ้บ้านเลขที่หนึ่งด้วย
ใช่ผมเลยถามปู่ว่าคุณปู่ทำไมบ้านเราเลขที่ 1ก็ยากอะไรล่ะหลาน
อ่า
วันนั้นเขาประกาศว่าให้ทุกคนไปขึ้นบ้านเลขที่สมัยนั้นยังไม่มีการทำบ้านเลขที่ให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ปู่ไปคนแรกเลย
อืม
ก็เลยบ้านได้บ้านเลขที่1ของจังหวัดสกลนคร
อาจารย์ยังได้สนทนากับคุณปู่อยู่
ใช่
ยังทันเห็นท่านอยู่
ทันนะเพราะว่าคุณปู่ผมสิ้นตอนท่านอายุ93
โอ้ อืมตอนนั้นอยู่สกลหรือว่า
ตอนนั้นผมมาสอนราชภัฏแล้วนะตอนท่านคุณปู่สิ้น
แต่แล้วบ้านเกิดอาจารย์อยู่ที่ไหน
ผมก็ เกิด ที่นั่นแหละ
เกิดที่สกล
ใช่ที่บ้านเลขที่1 นั่นแหละ
โอ้ อ๋อ
แล้ว ทีนี้นะว่า อาฟุ้ง ซึ่งเป็นเพื่อนรักของคุณปู่
ครับ
ก็บ้านเลขที่5ของจังหวัดสกลนคร
อ๋อ เออ
แล้วก็รั้วติดรั้วด้วยลงไปทางหนองหาน
อืม อืม
เนื้อที่ก็ประมาณ1 ไร่เหมือนกัน
โอ้นี่หาสาแหลกง่ายมากถ้ารู้ไปค้นที่บ้านเลขที่ตอบได้เลยตระกูลนี้เลย
ใช่ ใช่ บ้านเลขที่1เลขที่
<laughs> อ๋อครับ
5นะฮะ แล้วทีนี้
นารี
นามสกุลจักสุจินดา
อ้าวเหรอโอ้
คงจะได้ยินนะนามสกุลนามสกุลเก่าของสกลนคร
<laughs> ได้ยินได้ยิน โอ้ครับเก่าแก่นะเก่าแก่
จักสุจินดาเป็นนามสกุลนี้
ครับ อืม
คนที่หนึ่งชื่อมนัสพยัคฆพงศ์
มนัสพยัคฆพงศ์
มนัสนี่เป็นจ่าทหาร
ครับ
เคยมาดำรงตำแหน่งที่นาแกนะ
อืม
สัสดีอำเภอนาแก
อ๋อเคยเป็นสัตว์
ถ้าเขาเอ่ยมนัสเนี่ยชาวนาแกยังรู้จักนะผมเคยคุยหลายท่านว่า
มนัสพยัคฆ
รู้จัก ว่ามาโดนตำแหน่งเป็นสัสดีอำเภอนาแก
ครับคนที่สอง
คนที่สองนี่ชื่อสำรี
สำลี
พยัคฆพงศ์คนที่สามนี่ชื่อปิ่น
ปิ่นพยัคฆพงศ์
เรียกว่าเป็นครูเหมือนกัน
อืม
สำลีก็เป็นครู
คนที่สี่
คนที่สี่นี่เปลื้องพยัคฆพงศ์พ่อผมเอง
เฟื่องพยัคฆ์ โอ้
สอนอยู่โรงเรียนสตรีสกลรัฐ
อืม เฟื่องพยัคฆพงศ์เลย
ใช่เป็นครูวาดเขียน
อื
แล้วเก่งทางด้านศิลปะมาก
ม แล้วคนที่ห้า
คนที่ห้านี่เดชา
เดชาพยัคฆ์
พยัคฆพงศ์ คนที่หกมีหกคน
คนที่ห้าเดชา
คนที่หกชื่อจำรูน
จำรูนคนที่
พยัคฆพงศ์
อืมพ่ออาจารย์เป็นคนที่สี่ ครับผม
อันนี้คุณพ่อนี่ จะเก่งเรื่อง วาดเรื่องปั้น เขาเอ่ยช่างเปลื้องเนี่ยเขารู้หมดเลยทั้งสกลนคร
อื ม
จนกระทั่งเพาะช่าง ตอนนั้นเขาเปิดโอกาส ให้ พวก คุณครูที่มีความรู้ด้านนี้ไปเรียนต่อ ก็เลยเชิญเลย
ไปอัปเกรด
เห็นมานายเปลื้องฝีมือดีก็เลยให้ไปเรียนที่เพาะช่างต่ออีก
เก่ง
มันปีหรือ2 ปีนี่แหละ
เรียนอาวุธอะไรปปช
ตอนนั้นผมเองก็ไม่ได้ถาม
อืม
คุณพ่อว่าคุณพ่อเรียนอะไร
ปมวสอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
คงปมช
ปมช
เพราะว่าคุณพ่อสอนสตรีสกลรัฐคือมัธยม
อืม
เสร็จแล้วคุณพ่อก็เลยได้อาจารย์หลายท่าน อย่างเช่นอาจารย์เฉลิมนาคีรักษ์ก็เป็นอาจารย์ของคุณพ่อผม
โอ้ ศิลปินแห่งชาตินะนี่
ศิลปินแห่งชาติเลย แล้วก็ อาจารย์
<laughs> อาจารย์เหมไหม
เหมก็ นานๆนะจะมาสอนพิเศษให้ท่านไม่ได้เป็นอาจารย์อยู่นั่นหรอกนะ
อืม อืม ครับผมครับผม
แล้วก็ อาจารย์ จิตบัวบุตรตอนนั้นเป็นผอ.
อ๋อจิตบบุตร อันนี้อาจารย์จิตนี่เป็นราชบัณฑิตเนี่ย
ใช่
อืมครับ
แล้วตอนหลังท่านก็เปลี่ยนชื่อเป็นปกิจ
อ๋อ
บัวบุตร
อ๋อใช่ใช่
อายุยืนนะ90 กว่า
ครับ ผมดู
เกือบ 100อ่ะ
ท่านบรรยายใน YouTube อยู่
ใช่ใช่ท่านถึงได้สิ้น
ครับผม
นะฮะ แล้วก็มีอาจารย์ อีกท่านหนึ่งที่เก่งทางปั้นผมชื่อท่านอาจารย์ อะไรนะอาจารย์คนนี้จะเมตตาผมมากเลยท่านรู้ว่า
อืม
พ่อผมนี่เป็นครูเปื้อง
อืมอื
เพราะครูเปื้องก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน
ม อืม
ก็ คุณพ่อก็ สอนอยู่ที่โรงเรียนสตรีสกลรัฐนี่ จากนั้นท่านก็เกษียณและท่านก็ ไปทำงานตามวัดตามความสามารถท่าน
อืม
รับจ้าง ตกแต่งอุโบสถ
วาด
ปั้นพระพุทธรูป
วาดบ้างปั้นบ้าง
ส่วนใหญ่จะทางปั้น
ทางปั้น สีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้ายน ดังเมฆฝนที่หลังมา
ไม่ทราบนะ
วัดพระธาตุเชิงชุมเราเนี่ยเหรอ
ใช่อุโบสถหลังเก่านั่นแหละคือเป็นอย่างนี้นะอุโบสถหลังเก่านี่ตอนนั้น ผมยังเด็กผมยังไปส่งข้าวให้พ่อเลย
อืม
พ่อจะไปคุมคนงาน อยู่ที่อุโบสถหลังเก่า แล้วเกิดปรากฏการณ์ พระยิ้ม ก็คือหลวงพ่อองค์แสนองค์เดิมน่ะ
ครับ ครับผม
ซึ่งอยู่ในอุโบสถหลังนั้นน่ะ
ครับ
ทรุดโทรมพอสมควรนะ
อืมจะมีการซ่อม
ผุพัง ทีนี้ก็แต่ละคนก็บอกว่า ไม่กล้า เขาให้ทุบทิ้ง
อืม
ซึ่งความจริงแล้วผิดนะครับ เขาต้องพอกต้องเก็บไว้ข้างใน แล้วเอาปูนปั้นทับไว้โบราณเขาสอนอย่างนั้น
อ๋อ ครับ อันนี้จะทุบ
อันนี้จะทุบ แกก็จับเอา อีเตอร์เอาค้อน8 ปอนด์ทุบไปที่หัวเข่า
อืม
สักพักแกก็เงยหน้าไปดูหลวงพ่อทองแสน หลวงพ่อทองแสนยิ้มให้
สีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้ายน ดังเมฆฝนที่หลังมา งามน้ำใจ ไมตรี สุดบูชา งามนักหนา คือสีสิน ถิ่นสกล